脏的要吐，老坛酸菜确实很菜，不洗直接堆土坑，工人光脚踩在酸菜上，烟头扔在酸菜上，防腐剂超标十倍。咱常吃的康师傅老坛酸菜，其实是从外面收购的土坑酸菜。更气人的是，作为供应商之一的湖南插旗菜业，将标准腌制的酸菜用来加工出口，将土坑里的酸菜用在国内销售。出口质量严格把关，国内品质随心所欲，内外有别，凭什么？公司经理说了，国内顶多罚一两千，国外至少罚十万。听听，他们不是精益求精的去追求产品品质，而是踩着法律的红线钻空子，质量双标，专坑同胞，缺心更缺德，暴露了国内的很多生产标准并没有被认真执行。违法违规成本还是太低，执法和监管还是不到位，更暴露了只要吃不死人就没什么大问题的利欲熏心。将老坛变土坑，让开胃变反胃，必须罚到他们倾家荡产，罚到他们不敢再犯。
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Kitty Easyจีน นะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ที่เราจะเรียนภาษาจีนจากคลิป TikTok กัน ใครพลาดคลิปแรกเนี่ยย้อนกลับไปดูได้นะคะ ส่วนคลิปนี้จะมีคำศัพท์ไหนน่าเรียนกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นการเล่าข่าวเรื่องของเหล่าฐานซวนช่ายนะคะผักดองยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อเหล่าฐานของจีนที่ถูกคลิปแชร์ออกมานะคะว่าเขาดองผักกันในบ่อดินสกปรกสกปรกนะคะอ่ะเขาจั่วหัวไว้เลยว่าเหล่าฐานเปี้ยนถูเคิง เหล่าฐานก็เป็นชื่อยี่ห้อนะคะเหล่าฐานฐานตัวเดียวนี้จะแปลว่าแท่นดินก็ได้แท่นบูชาก็ได้นะคะจากแท่นบูชาจากเหล่าฐานเนี้ยกลายมาเป็นถูเคิงที่แปลว่าบ่อดินหลุมดินอ่าเหล่าฐานเปี้ยนถูเคิงคายเว่ยเปี้ยนฝานเว่ยคายเว่ยนะคะถ้าแปลตรงตัวคายแปลว่าเปิดเว่ยแปลว่ากระเพาะอาหารเปิดกระเพาะอาหารคายเว่ยแต่จริงๆคายเว่ยนี้นะคะแปลว่าเรียกน้ำย่อยอ่าเรียกน้ำย่อยฝานเว่ยฝานเว่ยตัวนี้นะคะแปลว่าอาการที่แบบอยากจะอาเจียนนะคะก็คายเว่ยเปลี่ยนฝานเว่ยเนี่ยก็คือแบบจากที่ทำให้รู้สึกอยากอาหารน่ะกลายเป็นอยากจะอ้วกแทนนะคะ
脏的要吐，老坛酸菜确实很菜。
脏的要吐，老坛酸菜确实很菜。脏的要吐นะคะสกปรกจนอยากจะอ้วกออกมาเลย老坛酸菜确实很菜อ่ามีการเล่นคำให้มันคำซ้ำๆกันด้วยนะคะ老坛酸菜ผักดองยี่ห้อเหล่าฐานนะคะ确实很菜确实เนี่ยแปลว่าจริงๆส่วนคำว่าใช่คำนี้นะคะโดยปกติทั่วไปเนี่ยจะแปลว่าผัก แปลว่ากับข้าว แต่ใช่คำนี้นะคะก็เป็นคำแสลงเหมือนกันนะคะ แสลงที่หนึ่งเลยเนี่ยแปลว่าสเปค เหมือนแบบหืมคนนั้นเนี้ยสเปคฉันเลย他是我的菜โอ้โหแบบนี้ชอบมาก他是我的菜สเปคอ่าแสลงที่หนึ่งนะคะแสลงที่สองจะเอาไว้ใช้กับคนคนนึงนะคะที่เขามีทักษะค่อนข้างต่ำหรือว่าไม่ค่อยเก่งในด้านใดด้านหนึ่ง ส่วนจะแปลว่าอะไรนั้นเนี่ยก็ต้องดูรูปบริบทด้วย ดูว่าใครเขาพูดอะไรกับเราแล้วมันเป็นความแรงประมาณไหน อ่ะมันก็จะแปลได้ประมาณว่าไม่เก่ง กาก อ่อน กระจอก ห่วย อ่ะจะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนมากเราก็จะเจอคำนี้ในเกม เหมือนแบบเราอยากออกตัวว่า เอ้ย เราเล่นไม่เก่งนะ บอกกับเพื่อนร่วมทีมไว้ก่อน我很菜我很菜啊ฉันไม่เก่งนะ อืม พูดกับตัวเองเนาะ เอ้ย ฉันไม่เก่งนะ แล้วแต่สถานการณ์นะว่าจะแปลว่าอะไร ไม่เก่งก็จะซอฟต์ๆหน่อยหรืออาจจะห่วยกากอะไรอย่างนี้นะคะ ในที่นี้老坛酸菜确实很菜ก็ผักดองเหล่าฐานนะคะห่วยจริงๆ แย่มาก อืม ประมาณนี้แล้วกันนะคะ
不洗直接堆土坑，工人光脚踩在酸菜上，烟头扔在酸菜上，防腐剂超标十倍。
不洗就直接推土坑อ่าไม่ล้างนะคะ不洗就直接推土坑ไม่ล้างก็โยนลงไปในบ่อซะแล้ว工人光脚踩在酸菜上อ่า工人นะคะคนงานกว้างเจียวก็เท้าเปล่าเท้าเปลือยนะคะก็เท้าเปล่าเนี่ยฉายใจส่วนชายช่างเท้าเปล่าเท้าเปล่าๆเนี่ยยืนเหยียบอยู่บนผักดองเยี่ยนโถเลิงใจส่วนชายช่างเยี่ยนโถนะคะโถแปลว่าหัวเนาะแต่ภาษาไทยเราจะเรียกว่าก้น ก้นบุหรี่นะคะเยี่ยนโถก้นบุหรี่ก้นบุหรี่ก็โยนมันไปบนผักดองนั่นแหละ防腐剂超标十倍防腐剂นะคะแปลว่าสารกันบูดอ่ะ防腐剂腐ตัวนี้นะคะจะแปลว่าเน่าแปลว่าบูดแปลว่าเสียนะคะก็เขียนเหมือนกันกับคำว่าเต้าฝูที่แปลว่าเต้าหู้เลยนะคะ防腐剂สารป้องกันไม่ให้มันบูดมันเน่านั่นเองนะคะชาวเปียวชาวเปียวแปลว่าเกินค่ามาตรฐานที่กำหนดนะคะชาวกัวเปียวจุนชาวกัวเปียวจุนเกินมาตรฐานนะคะฉือเป่ยสารกันบูดเนี่ยเกินค่ามาตรฐานมาสิบเท่า
咱常吃的康师傅老坛酸菜，其实是从外面收购的土坑酸菜。
ผักดองของคังชิฟูเหล่าฐานนะคะ จริงๆแล้วเป็นแค่ผักดองบ่อดิน ถูเคิงซวนช่ายนะคะ ที่รับซื้อมาจากข้างนอก
更气人的是，作为供应商之一的湖南插旗菜业，将标准腌制的酸菜用来加工出口，将土坑里的酸菜用在国内销售。
更气人的是อ่ะที่น่าโมโหยิ่งไปกว่านั้นนะที่น่าโมโหมากไปกว่านั้นคือไอ้เจ้าบริษัทหูหนานชาฉีชาเย่นะคะที่เป็นหนึ่งในผู้ผลิตเนี่ยเอาผักดองที่ได้มาตรฐานนะคะไปแปรรูปส่งออก แล้วเอาไอ้เจ้าผักดองบ่อดินนี้นะคะมาใช้ค้าขายในประเทศนะคะคำว่าเยียนนี้แปลว่าดอง แปลว่าหมักก็ได้นะคะ
出口质量严格把关，国内品质随心所欲，内外有别，凭什么？
出口质量严格把关อ่ะคุณภาพการส่งออกนะคะตรวจสอบอย่างเข้มงวด ปากกวานตัวนี้นะคะแปลว่าตรวจสอบ หรือจะแปลว่าคุมด่านก็ได้เนอะคำว่ากวานเนี้ยมันก็มีความหมายของคำว่าด่านอยู่นะคะ เช่นด่านหนึ่งด่านสองนะคะตี้อีกวานตี้ออกวานอ่ะ国内品质随心所欲คุณภาพในประเทศนะกับทำตามอำเภอใจ随心所欲คำนี้นะคะจะแปลว่าตามอำเภอใจอ่ะตามใจตัวเองนะคะอยากทำอะไรก็ทำ内外有别凭什么อ่ะ内外นะในประเทศกับต่างประเทศเนี้ยในประเทศนอกประเทศ有别ต่างกันไม่เหมือนกัน凭什么แปลว่ามีสิทธิ์อะไรนะอืมมีสิทธิ์อะไรมาทำให้แบบมันต่างกันในประเทศนอกประเทศผิงตัวเดียวนะคะจะแปลว่าพึ่งก็ได้อะพึ่งพาหรือจะแปลว่าอิงนะคะอิงตามเอกสารอิงตามหลักฐานอะไรอย่างนี้นะคะ
公司经理说了，国内顶多罚一两千，国外至少罚十万。听听。
公司经理说了อ่ะผู้จัดการบริษัทก็พูดแล้วนะคะ国内顶多罚一两千ในประเทศนะคะปรับอย่างมากเนี่ยก็พันสองพันติ่งตัวแปลว่ามากที่สุดนะคะอย่างมากที่สุดเลยเนี่ยก็ปรับแค่พันสองพัน国外至少罚十万ต่างประเทศนะคะอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องปรับเป็นแสนนะ十万十万สิบหมื่นก็คือหนึ่งแสนนะคะในต่างประเทศเนี้ยปรับอย่างน้อยเลยนะก็ต้องแสนอัพฝาตัวนี้ก็มาจากคำว่าฝาขวานฝาขวานที่แปลว่าค่าปรับแปลว่าปรับนะคะ
他们不是精益求精的去追求产品品质，而是踩着法律的红线钻空子，质量双标，专坑同胞，缺心更缺德。
他们不是精益求精的去追求产品品质精益求精นะคะก็แปลว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้วนะคะแต่ก็ยังอยากให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก ดีมากกว่าเดิมอีกอ่ะก็แปลว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้พยายามพัฒนาสินค้าที่มันดีอยู่แล้วนะคะให้ดียิ่งขึ้น而是踩法律的红线钻空子อ่ะในที่นี้มีคำหนึ่งค่ะคือคำว่าฉายหงเซียนฉายหงเซียนแปลตรงตัวคือเหยียบเส้นแดง ในที่นี้นะคะคือฉาย法律的红线เหยียบเส้นแดงของกฎหมายนะคะก็คือมีเส้นแบ่งอยู่ค่ะอันนี้ถูกกฎหมายอันนี้ผิดกฎหมายนะคะเราเนี้ยเหยียบอยู่บนเส้นแล้วค่ะอีกนิดนึงจะผิดกฎหมายแล้วอ่ะแต่ยังไม่ผิดนะเพราะว่ายังไม่ข้ามเส้นแต่อันตรายมากแล้วอีกนิดนึงจะผิดกฎหมายแล้วอ่ะอันนี้คือการฉาย法律的红线นะคะจวนคงจื่อแปลว่าใช้ประโยชน์จากช่องว่างนะคะหรือใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ใช้ประโยชน์จากโอกาสที่มีอยู่质量双标钻坑同胞质量双标นะคะก็คือแบบคุณภาพสินค้าเนี้ยสองมาตรฐานอ่ะคำว่า双标แปลว่าสองมาตรฐานนะอย่างเช่นสมมุติที่บ้านเลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่งแล้วแม่รักหมามากกว่าเราเนี่ยเออให้ข้าวหมากินไม่ให้ข้าวเรากินเราก็พูดได้ว่าแม่双标แม่สองมาตรฐานนะรักหมาไม่รักเราอะไรประมาณนี้นะคะ质量双标ก็คือคุณภาพสินค้าเนี่ยสองมาตรฐานไม่เท่ากันจวนเคิงถงเปาคำว่าเคิงตัวนี้เราเจอกันไปตอนต้นแล้วนะคำว่าถูเคิงอ่ะก็บ่อดินหลุมดินนะคำว่าเคิงแปลว่าหลุมแต่ถ้าพูดว่าเป้ยเคิงเป้ยเคิงนะจะแปลว่าโดนถูกเอาเปรียบถูกหลอกนะคะเป้ยเคิงถงเป้าจะแปลว่าพี่น้องท้องเดียวกันก็ได้นะคะหรือจะแปลว่าเพื่อนร่วมชาติก็ได้ก็คือคุณภาพสองมาตรฐานเอาเปรียบเพื่อนร่วมชาติเชซินเกิ้งเชเต๋อนะคะไร้หัวใจไร้ศีลธรรมเชซินเกิ้งเชเต๋อ
暴露了国内的很多生产标准并没有被认真执行。
เปิดโปงมาตรฐานการผลิตในประเทศเป็นจำนวนมากนะแต่ยังไม่มีการดำเนินการอย่างจริงจังเป้าลู่แปลว่าเปิดโปงจื้อสิงนะแปลว่าดำเนินการแปลว่าปฏิบัติ
违法违规成本还是太低，执法和监管还是不到位。
สิ่งที่ต้องจ่ายในการฝ่าฝืนกฎหมายนะคะยังต่ำเกินไปจื้อฝ่าเหอเจียนกวน还是不到位อ่ะการบังคับใช้กฎหมายนะคะหรือการควบคุมดูแลเนี่ยยังทำได้ดีไม่พอนะยังทำได้ไม่ดี不到位เนี่ยแปลว่ายังทำได้ไม่ดีนะ
更暴露了只要吃不死人就没什么大问题的利欲熏心，将老坛变土坑，让开胃变反胃。
只要吃不死人就没什么大问题แค่กินแล้วไม่ตายนะก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร 利益熏心将老坛变土坑，开胃变反胃อ่ะ利益ตัวนี้แปลว่าผลประโยชน์นะคะก็เมื่อผลประโยชน์มันเข้าครอบงำจิตใจนะคะก็ทำให้เหล่าฐานอ่ะไอ้เจ้าแท่นบูชานี่นะคะ กลายเป็นบ่อดิน จากคายเว่ยจากอยากอาหารนะคะกลายเป็นอยากอ้วกแทน ที่จริงคำว่าลี่อี้ซินซินคำนี้นะคะมันจะมีสุภาษิตคำหนึ่งค่ะคือคำว่าลี่ยี่ซินซินอ่ะคำนี้เนี้ยแปลว่าความโลภนะคะความอยากได้ความอยากมีเนี้ยเข้าครอบงำจิตใจค่ะเป็นหนึ่งในสุภาษิตของจีนนะคะลี่ยี่ซินซิน
必须罚到他们倾家荡产，罚到他们不敢再犯。
必须罚到他们倾家荡产，罚到他们不敢再犯อ่ะก็ต้อง ปรับจนพวกเขาชิงเจียตั้งฉานนะคะแปลว่าล้มละลายก็ต้องปรับกันจนล้มละลายกันไปเลยนะฝาต่อทำมันผู้การใจฝันก็คือปรับจนพวกเขาไม่กล้าที่จะทำผิดอีกครั้งหนึ่งทำผิดซ้ำสอง เอาล่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นศัพท์ที่น่าสนใจทั้งหมดจาก TikTok คลิปนี้นะที่ได้เลือกมาให้ทุกคนค่ะก็ถ้าถูกใจคลิปนี้นะอย่าลืมกดติดตามช่อง Kitty Easy Jeen ด้วยนะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ